สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไปทาคนคืนวงการในรอบ สาม ปี งานจ่อรอยาวทั้งปี เตรียมดังไกลถึงจีน หวนคืนสู่วงการในรอบ สาม ปี ไปทาคนนักแสดง และนายแบบชาวเมียนมาอัปเดตงานในวงการทั้งเมียนมา กัมพูชา และในไทย รวมถึงเตรียมบินลัดฟ้าเซ็นสัญญาซีรีส์ที่ประเทศจีน ห่างหายไปสักพักใหญ่กว่า สาม ปีสำหรับไปทาคน นักแสดงและนายแบบดังชาวเมียนมา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในช่วงรัฐประหารที่ประเทศเมียนมาและถูกจับกุมตัวในที่สุดจนถูกฟ้องตามมาตรา ห้าร้อยห้า แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยมาตรา ห้าร้อยห้า วงเล็บก เป็นความผิดในฐานอารยะขัดขืน โดยการหยุดงานประท้วงเข้าร่วมสนับสนุนหรือกดดันให้เจ้าหน้าที่ของรัฐหยุดงานประท้วงทำให้ไปทาคนถูกพิพากษาจำคุกหลายเดือน ก่อนได้รับการปล่อยตัวออกมา ไปทาคนได้อัปเดตผลงานที่กำลังจะมีในปัจจุบันว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ประเทศไทย โดยครั้งนี้ตั้งใจจะมาพักผ่อนและมาทำงานที่ค้างไว้ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ส่วนเรื่องของผลงานมีงานละครและงานโฆษณาติดต่อมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงงานซีรีส์ในประเทศกัมพูชา และกำลังจะเตรียมเดินทางไปเซ็นสัญญาการเล่นภาพยนตร์ที่ประเทศจีน ส่วนผลงานในเมืองไทยมีละครติดต่อมาสามเรื่อง ซึ่งน่าจะถ่ายทำในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สำหรับไปทาคน เติบโตที่เกาะตะนาวศรี เขาเป็นลูกคนที่สี่จากทั้งหมดหกคน เติบโตในครอบครัวจัดเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศเมียนมา เพราะเป็นหุ้นส่วนของธนาคารเอกชนชื่อดัง และยังเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางที่มีชื่อเสียง และด้วยความที่คุณแม่อยากให้ไปทาคนเป็นนายแบบและตัวเขาเองก็ชื่นชอบวงการบันเทิง เขาจึงเริ่มหาโอกาสที่จะทำงานที่รัก จนในปี สองพันสิบสี่ มีโอกาสเข้าสู่วงการนายแบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนมีงานโฆษณางานเพลง และเริ่มมีงานแสดง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ